วิธีทำได้เองนะคะ อย่างง่ายๆ ของการที่ว่าแขนเสื้อมันยาว และเราจะทำยังไงให้มันหดสั้นลงตามขนาดที่เราต้องการ อันนี้เป็นการเย็บเนา จะเย็บด้นหรือว่าเย็บต่อเนื่องให้มันติดกัน โดยที่เราวัดขนาดตอนแรกมันจะยาวคลุมข้อมือเลย เสร็จแล้ว แล้วแต่เรา เราต้องการขนาดของแขนเท่าไหร่ อันนี้เราวัดขนาดนี้ แล้วเราก็เท่ากันสองด้าน ทำทั้งมาทั้งสองด้านเลย เท่ากัน เสร็จ แล้วเราก็วัดพับขึ้นมา เราต้องการขนาดนี้ อันนี้ตัวอย่างขนาดนี้ แล้วเราต้องการพอพับเข้าไปอีกประมาณ 2 นิ้วครึ่ง เพื่อให้ตลบแล้วเนี่ยกลับมาเป็นแบบนี้ง่ายๆ ใครก็เย็บได้ทั้งสองข้างให้เหลือชายเท่ากัน โดยใช้อุปกรณ์พอเพียงอยู่สี่อย่าง หนึ่ง กรรไกรอะไรก็ได้ สอง หาสายวัดหรือไม้บรรทัดก็ได้ ถ้าเราจะวัดเก็บเข้าไปข้างใน อันนี้เราใช้ 17.5 เซน และเก็บกลับมาอีก 2 นิ้วครึ่ง วัดเข้าไปก่อน 17 เซนครึ่ง แต่ตลบเข้ามาประมาณ 2 นิ้วครึ่ง แล้วแต่แขนคนเราไม่เท่ากัน แต่สองข้างเท่ากัน โดยใช้อุปกรณ์แค่นี้เอง แล้วก็ดินสอสีของเด็ก แล้วก็ด้ายกับเข็ม ภายในครึ่งชั่วโมงก็ทำเสร็จแล้วอย่างสบายๆ สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านเด็กหรือผู้ใหญ่ได้หมด ขอบคุณค่ะ